ร่วมสนับสนุนโดย นึกถึงน้ำปลาร้า นึกถึงมิตรไม้ แก๋วคำฮิตติดโซเชียลที่กำลังมาแรง คำนี้มีที่มาที่ไปจากเน็ตไอดอลที่มีนามว่าซองดูฮี ฟังแล้วออกจะดูทะลึ่งตึงตังไปหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วเขามีที่มาที่ไปค่ะ เราไปฟังกันดีกว่า ว่าที่มาที่ไปของคำว่าแก๋วและซองดูฮีคืออะไร
ซองดูฮีก็คือแต่ก่อนผมอยู่ที่เกาหลีครับผมอยู่เกาหลีประมาณ2 ปีครับผมอยู่ที่นู่นก็ไปทำงานรับจ้างทั่วไปครับ เจ้านายหรือว่าลูกพี่เท่าแก่เนี่ยภาษาเกาหลีเรียกซาจังนิม เขาก็จะเรียกเราเป็นซองดูฮี ผมก็เลยตั้งชื่อเฟซเป็นซองดูฮีครับผมก็ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็เป็นซองดูฮีมาตลอดจนมาแจ้งคลิปเป็นคลิปเกิดอะไรอย่างนี้ซองดูฮีจริงๆถ้าอยู่เกาหลีมันเป็นคำสุภาพมันมีคำมีความหมายแต่ประเทศเราซองดูฮีก็คือนั่นแหละก็เข้าใจกันอยู่นะครับที่จริงผมไม่ใช่เป็นคนทะลึ่งไม่ใช่เป็นคนพูดจาลามกนะ ใช่เพราะว่าผมบวชเรียนมาเรียนธรรม4 ประโยคนะครับก็เลยเวลาพูดก็จะเหมือนผู้ใหญ่นิดนึงทั้งขนาดอายุห่างกับเก่งแค่ปีเดียว ก็คำพูดเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราได้รับการอบรมโดยการบวชเรียนมาอันนี้ไม่อยากเปิดเผยนะครับเพราะว่าเรามาในทางนี้แล้ว <laughs> คำว่าแก๋วนี้ย้อนไปเมื่อ1 ปีที่แล้วนะครับ ผมไปร้องตามผับแห่งหนึ่งก็คือ ผมได้ยินคำว่าแจ๋ว แต่ว่าคำว่าแจ๋วเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยมันจะเป็นกอไก่เหมือนกับขอนแก่นอะไรเงี้ยก็บ้านผมก็จะเป็นแก๋ว แล้วผมจะพูดคำว่าแก๋วไม่เหมือนเพื่อน เวลาผมพูดมันจะแบบแก๋วเนี่ยพี่ก็พูดไม่ได้ <laughs> เพราะผมพูดได้คนเดียว <laughs> ประมาณนี้ครับผม ใช่เป็นคำฮิตติดปากเหมือนกับเฉียบใช่ไหมฮะเฉียบก็มีเจ้าของจวดก็มีเจ้าของพี่จอนนี่ส่วนแก๋วก็เป็นของผมครับประมาณนี้คนก็เลยจำง่ายเด็กๆเขาติดตามใน TikTok เยอะ
โอ้โห มันมีที่มาที่ไปแบบนี้นี่เอง เข้าใจตรงกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย